สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับวายอีกแล้วนะคะวันนี้มากันหน้าสดเลยทีเดียวนะคะแล้วก็หน้าค่อนข้างที่จะใหญ่นะเพราะว่าใช้เป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งนะคะก็ทนดูเอาหน่อยแล้วกันนะคะโอเควันนี้นะคะก็จะมาลองใช้นะคะเป็นรองพื้นตัวใหม่นั่นเองนะคะของ Lancome นะก็ได้มาจากงานเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะคะว่าใช้เป็นเบอร์ศูนย์สี่เก้านะคะ Beige Peach นะคะนี่นะคะผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นขวดแก้วหรูหราแบบนี้เลยนะคะนี่คือการแกะครั้งแรกเลยนะก็จะมีเบอร์ศูนย์สี่เก้าติดอยู่ชัดเจนแบบนี้นะคะดูเนื้อแล้วค่อนข้างจะขาวไปสักนิดนึงเหมือนกันนะคะจากสีที่เห็นในขวดแล้วก็สีที่สวอตลงบนแขนแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่มันเขาเรียกอะไรอะออกซิไดใช่ไหมมันจะขาวเห็นไหมลงพื้นปุ๊บมันจะรู้สึกว่ามันขาวแต่ว่าผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะมันจะเอ่อกลืนไปกับผิวเลยซึ่งเขาบอกกันว่าเวลาทาลงที่มือมันจะออกซิไดมากกว่าลงที่หน้านะคะควรที่จะลองที่หน้าก่อนนะคือควรหน้าสดไปเลยนะรองพื้นขวดนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มั้งควรจะลองให้ดีก่อนแล้วค่อยซื้อนะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเพราะสีค่อนข้างที่จะเลือกยากสักนิดนึงจะลองใช้ด้วยนิ้วนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกด้วยนะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองพร้อมๆกัน นี่ดูสิดูความสีผิวสิ ปกตินี่คือรองพื้นสีนี้ไม่ซื้อนะรู้สึกเลยว่ามันจะขาวไป อืมแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันจะ มันจะปรับ drop ลง ปกติว่าจะไม่ค่อยรองพื้นด้วยนิ้วนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะควบคุมปริมาณยาก อืม ถามว่าปกปิดไหมถ้าใช้นิ้วแตะๆลงไปมันก็ปกปิดได้นะแต่ว่าเนื้อไม่ได้หนาขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้บาง ปิดได้ประมาณหนึ่ง สองก่อน ปิดได้แต่ไม่ได้ปิดสนิทนะคะอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วย แต่อย่างเงี้ยว่าโอเคเพราะว่ามันก็จะดูยังยังเป็นผิวเราอยู่ ตอนนี้คือใช้แสงแดดแบบ จากหน้าต่างนะคะอาจจะ มีการสีเพี้ยนไปเพี้ยนมาได้นิดๆนะเพราะว่าแดดมัน สว่างจ้าเดี๋ยวสักพักมันก็หายไป อ่ะดูคืออย่างที่เห็นค่ะว่าสีมันจะค่อยๆปรับแต่ลงไปครั้งแรกนี่คือขาว ขาวเว่นมากหน้าผาก โอ้ พอใช้มือแล้วไม่รู้จะเกลี่ยยังไงเลยอ่ะแบบ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้มือค่ะงง อ่ะแต่ว่าเราทำให้ดูว่ามันสามารถใช้มือได้นะเกลี่ยได้เกลี่ยได้ไม่ยากเกลี่ยแบบค่อยๆลงเพราะว่ารองพื้นตัวนี้จริงๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะแห้งนะคือว่าทาตั้งแต่ที่ลองที่งานนะคะแล้วก็ เอ่อกลับบ้านมาไอตัวที่ทาลงบนมือเนี่ยสวอตลงตรงนี้นะคือเขาบอกว่าติดทนยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ก็อาบน้ำไม่ถูสบู่ตรงนี้คืออยากรู้ว่าโดนน้ำปกติเลยแต่ว่าอยากรู้ว่ามันติดทนยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงเปล่าเออยี่สิบสี่ชั่วโมงปุ๊บก็มาดูแล้วมันก็ยังอยู่นะคะสำหรับสีรองพื้นที่ลองมาก็ถือว่าติดทนประมาณนั้นนะ แล้วเนื้อมันแห้งสนิทติดไปเลยไม่เยิ้มไม่เลอะเลยอะตอนที่ลองทาครั้งแรกอะค่ะอ่ะ นี่นะคะก็ทาครึ่งหน้า ด้วยมือลวกๆนะคะ เออประมาณนี้นะคะเดี๋ยวครึ่งนึงเราจะใช้ฟองน้ำเดี๋ยวใช้ฟองน้ำเก็บตัวทางหน้าเลยเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะต่อมานะคะเราจะใช้เป็นฟองน้ำกันบ้างนะคะซึ่งก็จะเป็นฟองน้ำจาก EVEANDBOY นั่นเองนะคะสีเทารุ่นสีเทานะก็เดี๋ยวบีบลงไปที่ฟองน้ำเลยอันนี้ไปจุ่มน้ำมาเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้นะคะ ก็ เริ่ม พอใช้ฟองน้ำแล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันจะบางลง จาก การใช้มือนิดนึงนะคะเพราะว่า มันมีเหมือนมีน้ำมาผสมแล้วก็ช่วยกันเกลี่ยเกลี่ย แต่เมื่อกี้ข้างนี้ลงไปตั้งสามสามปั๊มปะคือตอนนี้ค่อยๆปั๊มแบบค่อยๆมาจะไม่ได้ปั๊มเต็มพิกัดออกมานะคะ ปั๊มแบบน้อยเดียวเพื่อที่จะค่อยๆไล่เพราะว่าตอนลองเรามีความรู้สึกว่ามันแห้งเรากลัวว่ามันจะแห้งแต่มันก็ไม่ได้แห้งเร็วขนาดนั้นนะยังเกลี่ยได้เรื่อยๆอืมซึ่งศูนย์สี่เก้าสำหรับวาที่ เอ็น ซี สามสิบห้า นะคะก็ก็คิดว่าสีนี้กำลังผ่องอ่ะเพราะว่าสีต่อมาของเขาเลยก็คือสี ศูนย์ห้าศูนย์นะคะเป็นเบอร์ห้าสิบมันมันเข้มมากเลยอ่ะคือถ้าทามันอาจจะได้สีที่แบบ พอดีเกินไป แล้วถ้ามันเข้มลงอีกแบบออกซิไดอีกนี่คือแบบ อาจจะ หน้าหมอง แต่คนที่สีผิวประมาณ เอ็น ซี สี่สิบ น่าจะใช้อันนี้แล้วแบบดีนะ ใช้ได้นะเออมีสีเข้มคือถ้าเข้มกว่าอีกสักนิดหนึ่งนี่ก็ ดีเลยนะคะน่าจะมีสีให้เลือกอยู่แต่สีของงงมากมีทั้งอมเหลืองอมชมพูต้องลองจริงๆคือมันไม่สามารถจะฝากใครซื้อได้เราเทียบว่าแบบว่าเฮ้ยเคยใช้สีนี้หรืออะเข้มกว่าลงหน่อยเพิ่มหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ได้เพราะว่าสีมันไม่เรียงกันมันไม่เรียงอ่อนไปเข้มว่างั้นเถอะเบื้องต้นที่ลองใช้นะคะก็มีความรู้สึกว่า สี โอเค นะแล้วก็ความเนียน ใช้ได้ อ่ะโอเคนะคะนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลงรองพื้นเบอร์ศูนย์สี่เก้านะคะบนผิว เอ็น ซี สามสิบห้า ของวานะคะอ้อเมื่อกี้ลืมบอกว่าวาไม่ได้ลงเป็นตัวเบสอื่นๆอะไรเลยนะคะก็ใช้เป็นแค่เอ่อ สกินแคร์สองตัวนี้เท่านั้นซึ่งสกินแคร์สองตัวนี้เป็นสกินแคร์ที่ ไม่ค่อยมันนะไม่มันเลยดีกว่าเออสำหรับกลางวันนะคะของ Hannibal นะแล้วก็ลงรองพื้นเลยไม่ลงกันแดดด้วยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่ากันแดดมันจะมา เอ่อเปลี่ยนคืออยากรู้ประสิทธิภาพรองพื้นประมาณนั้นนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้นะเราจะออกอีเวนต์นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูกันว่าในระหว่างวันนะคะผิวเราเปลี่ยนเป็นยังไงนะคะซึ่งตอนนี้กำลังสงสัยว่า จะลงจะลงแป้งอะไรดีสงสัยกับตัวเอง เออเอาเป็นตรีแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราเน้นแค่ทีโซน อ่ะพอ เดี๋ยวไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีลงเป็นไฮไลท์ที่แก้มนิดนึงแต่จริงๆแล้วด้วยปกติแล้วเนี่ยรองพื้นเขาจะไม่ได้มีความเงาเท่าไหร่นะคะ คือจะค่อนข้าง matte เลยทีเดียวนะคะสำหรับ Lancome Teint Idole Ultra Wear ตัวนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นใหม่ตัวใหม่ของเขาล่าสุดเลยว่าใช้เป็น ศูนย์สี่เก้า อย่างที่บอกนะคะอ่ะยังไงเดี๋ยวจะรีบไปแต่งตัวแล้วก็ออกจากบ้านไปงานแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงหน้าเปลี่ยนเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ นี่นะคะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็เลิกงานทุกอย่างอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในห้างนะคะเซ็นทรัลเวสเกตนะ ก็มาดูกันว่าหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูจะเห็นได้ชัดว่าดูตรงไฟจมูกจะค่อนข้างที่จะเงาขึ้นนะคะ ส่วนเอ่อตรงส่วนอื่น ก็คือตรงแก้มก็จะรู้สึกว่าแห้งๆปกติหน้าผากจะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันอะไรขึ้นเท่าไหร่แต่ตรงจมูกจะชัดมากเลยค่ะ จมูกตรงเนี้ยขอบจมูกเขาเรียกอะไรขอบขอบจมูกตรงเนี้ยคือมีความมันเกิดขึ้นชัดเจน แล้วก็จะมีตรงเนี้ยนิดนึงที่จะรู้สึกว่ามันหลุดลงมานะคะ เดี๋ยวเดินลงบันไดเลื่อนก่อนนะอ่ะตอนนี้นะคะ ก็หาที่นั่งแล้วมารีวิวต่อค่ะ คือจมูกนะคะ มันก็จะมีความมันเกิดขึ้น ตรงนี้ก็จะมีความมันเกิดขึ้น แต่เท่าที่ดูเนี่ยไม่ไม่เห็นคราบของรองพื้นใดๆนะคะ ไม่มีคราบเกิดขึ้น หลังผ่านไปหกชั่วโมง แต่มีความหลุด หลุดล่อนเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนตรงช่วงแก้มใด ๆ ก็ปกติดีแห้งดี ตรงนี้อาจจะเห็นเงาเพราะว่าเป็นไฮไลท์นะคะ ไม่ไม่ใช่ความมัน ก็นั่นแสดงว่าถ้าคุณไม่ได้มีผิวมันแบบจริงจังจริง ๆ มันก็จะค่อนข้างอยู่ทนนะคะ ส่วนวาเนี่ยเป็นคนที่มีผิวมันที่จมูกแล้วก็หน้าผากแต่ว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงเอ่อหน้าฝนแบบนี้นะ อากาศก็เย็นนิดนึงก็จะไม่ค่อยได้แบบเอ่อมันมากนะ ก็ยังถือว่าโอเคประมาณนี้นะคะ อ่ะก็ค่อนข้างประทับใจนะ ส่วนสีเนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดว่ามันก็พอดีกับสีผิวที่เป็น เอ็น ซี สามสิบห้า นะคะสำหรับ ศูนย์สี่เก้า ของเรานะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็น่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจ Lancome ตัวนี้อยู่นะคะ ก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ไปลองสีที่ร้านดูนะคะแล้ว น่าจะได้สีที่เอ่อตรงกับสีผิวนะคะ แล้วก็ถูกใจนะคะ ตัวนี้ว่าถือว่าโอเคนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ